คนก็เห็นว่าเฮ้ยมันกำไรดีทุกคนเนาะก็คิดแบบเดียวกันแหละ
ใช่ ก็เหมือนบิตคอย
อ่า
อันนี้เป็นบิตหมีหมี Bearbrick เป็นบิตคอยที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะ
บิดหมี <laughs> บิดหมี สักสิบเปอร์เซ็นต์แต่อยู่ดีออเดอร์โดนตัด สามสิบเปอร์เซ็นต์
อือ
เอาละมันก็จะเกิดการถูกตัดออเดอร์ละเรื่องของตัวเลขด้านหน้าเนี่ยที่ที่เขาแจ้งมาเนี่ยว่ามัน
อืม
number ที่เท่าไหร่
Batcat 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 อันนี้นะครับผมสังเกตนะครับผมเข้ามาดูคือพี่พี่กัตนี่ก็คือเลือกตัวที่แบบว่า limited หายากแล้วก็ตัวที่มีราคานะฮะ
อ่า อ่า ครับ
เอามาจัดเป็น display ในร้านเนี่ยซึ่งผมไปซื้อหมี Bearbrick มาหลายร้านผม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 จะไม่เจอว่าร้านไหนที่ที่แบบว่าเหมือนกับพี่สะสมด้วยอ่ะ
ใช
พี่ก็เลยกลายเป็นคอลเลกชันส่วนตัวที่แบบว่าอลังการมากนะฮะ
่ ครับ
คือดูด้วยสายตาเพื่อนๆอาจจะไม่รู้แต่ผมตีเลยเนี่ยห้าล้านสิบล้านเอาไม่อยู่นะแต่จริงๆเอาแบบว่าคนที่แบบว่าสะสม Bearbrick เพิ่งเริ่มสะสมนะคือผมจะแบ่ง Bearbrick ออกเป็นไม่กี่ประเภท
อ่าอ่าครับ
นะ ประประเภทแรกก็คือประเภทที่มีชุดให้เขาที่มีชุดให้เขานี่ก็คือว่าผมเห็นเนี้ยเนี่ย
ครับ สายขนครับสายขนพวก costume
อ่า เป็นขนหรือว่าอาจจะเป็นเสื้อด้วยนะผมเห็นเป็นเสื้อเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะเป็นเป็นอีกหนึ่งอันที่แบบว่านักสะสมนี่สะสมกัน
อ่าเป็นเสื้ออ่าใช่ใช่ใช่ ตอนนี้กระแสเรียกว่าตอนนี้มาแรงมาก
ครับ
แรงแซงทุกโค้งเลย
โอ้คำถามนะถ้าถอดชุดมันออกข้างในมันตัวอะไรอ่ะ
<laughs> ก็เป็น character เดียวกันอย่างเช่นริลาคุมะตัวนี้ก็ข้างในก็จะเป็นหมีอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน
อ่า ก็อันนี้ก็เป็นหมีหน้าตาอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ไม่ใช่ชุดครับอันนี้คือเขาหน้าหน้าตาเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าเขาแค่เอาเสื้อผ้าของ
อ่า
character ของเจ้าตัวมอนชิชิครับเขาเป็นตุ๊กตาลิงถ้าทุกคนรู้จักเนาะแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็มาเป็นการ
ครับ อ่า
collab กับ Bearbrick เข้าไป
อ๋อ
อ่าเป็น character นี้ส่วนอันนี้อย่างอันเนี้ยเขาเรียกว่าเปโกะมอนชิชิหน้าเขาเนี่ยจะเป็นเจ้าน้องเปโกะนะครับ
อืม ฮะ
แล้วก็ตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวลิง
อ้าวก็แสดงว่าถ้าเกิดถอดไอ้ขนนี่ออกก็จะเป็นตัวอย่างงี้
อาจจะเป็นได้ครับอาจจะเป็นได้ก็คือ
อ๋อตอนนี้ยังพี่ยังไม่เคยถอดถอดตัวมันออกเลยใช่ไหม
ใช่ไม่อยากถอดครับแพง
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดเราถอดตัวมันออกเราต้องทำยังไงต้องผ่าเลยวะ
<laughs> อ่าเขามีซิปครับเป็นชุดเลยเป็นเป็นซิปอยู่ด้านหลัง
อ๋อมันไม่ใช่หมีตัวขาวๆใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสีเป็นสีเป็นลาย
ก็ยังเป็นก็ยังเป็นหมีตัวสีน้ำตาลหน้าตาอย่างนี้อยู่
ใช่อย่างอันเนี้ย character ตัวเนี้ยค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงแต่ว่า
ครับ
character ของเขาเขาเรียก fragment ครับ fragment design ตัวเนี้ยถ้าถอดหัวกระต่ายมาปุ๊บจะกลายเป็นหมาป่าน่าจะเป็นหมาป่าอยู่ข้างใน
ครับ หน้าหมาป่าแต่ว่าตัวหมีเหมือนเดิมเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ข้างในเป็น character เป็นเหมือนหมาป่า
อย่างนี้ถ้าเกิดถอดชุดขนนี้ออกก็คือเป็นตัวเอลโม่แต่ว่าเป็นตัวสีแดงถูกปะ
อ่า ใช่แต่ว่าเอ่อเอลโมกับคุกกี้เนี่ย character เขาไม่สามารถถอดชุดได้เขาทำมาเหมือนเย็บติดเลยเท่ากับข้างในก็จะไม่เห็นอะไร
อืม แต่มันก็มีตัวที่เป็นตัวธรรมดาอยู่
เป็น character อยู่ข้างในครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีสีผิวธรรมดา
อ๋อ ครับ
นอกจากเขาจะสร้างลูกเล่นอ่าตัวนี้ถอดมาข้างในก็เป็นเป็นหมีสีน้ำตาลอันนี้ถอดมาเป็นหมาป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ่า ก็แสดงว่านี่นะมันมีชุดก็คือถอดออกมาเนี่ยก็คือว่าเบื้องต้นจะมีตัวของมันอยู่ข้างในมันไม่ใช่หมีแบบตัวขาวๆขาวๆอะไรอย่างนี้นะ
มี ใช่ใช่ ใช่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 
อ๋ออันนี้พอเข้าใจได้ครับอย่างนี้ก็ถอดชุดมาอาจจะเป็นหมีตัวสีดำ
ถ้าถ้า ใช่ถูกต้องถูกต้องครับ
โอเคที่สองก็คือ นี่เลย First Baby ที่แบบว่ามีตรงกลางแล้วก็มีของอยู่ข้างใน
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอออันนี้แบบนี้ก็เยอะนะพี่
เยอะครับ จริงๆก็ประวัติเขาดีไซเนอร์เขาออกแบบมาครั้งแรกเนี่ยเขาตั้งครรภ์พอดี
อืม
ตัวนั้นก็จากการที่ด้วย character ปัจจุบันทำเป็นท้องใสเขาเป็นแบรนด์ช็อกโกแลตครับในฝรั่งเศสเอามาทำบ้างเป็นมาการองเป็นช็อกโกแลตอยู่ในท้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความสวยงามเรียกว่าเลียนแบบแล้วกันเนาะ
อืม ครับ เนี่ยเต็มเลย ครับ
โอเคตาม First Baby มาหมดเลยก็มาทำอันอย่างตัวสีน้ำเงินเนี่ยเขาเรียกเออเป็นวงดนตรีครับ J Soul Brother
อืม
เขาก็มาทำให้ท้องใสๆแล้วก็ใช้อักษรตัว J ตัว B ตัว S อยู่ในท้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมนี่ก็คือแบบลักษณะแบบว่าท้องใสนะครับก็คือก็อันนี้ก็นำร่องโดยเนี้ย
อ่า
First Baby แล้วก็
ใช่ใช่
ที่ทำตามมาก็จะมีอีกหลายเวอร์ชันนะนี่ประเภทที่สองให้ผมสังเกตเห็นประเภทที่สามนะครับนี่เลยทางนี้ครับพวก character
<laughs> อ่ามาเวลมาเวลมาเวลอันนี้
Marvel อันนี้รวมถึง Star Wars รวมถึง
ใช่
ดี ซี ด้วย
อ่าใช่ใช่
อันนี้คือซื้อลายเส้นมา
ใช่ใช่ประมาณ
ทีนี้คำถามเด็ดเลยทำไมของ Marvel มันแพงมากเลยอะพี่
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์มากกว่าครับก็ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ
อือ
จริงๆราคา Bearbrick อะครับมันมันเริ่มต้นเนี่ยมันเท่ากันหมด
ครับ
base จะอยู่ที่สองหมื่นกว่าสามหมื่นนิดหน่อย
อือฮึ
แต่ด้วยพอมันเป็น character Iron Man เนาะหรือจะเป็นสไปเดอร์แมน ราคามันเลยอาจจะแบบมีความต้องการสูงคนขายก็ผมอยากขายเท่านี้มันเป็น limited อะมันมีจำนวนแค่นี้มันไม่ได้เยอะมากมายต่อคิวกันยังไม่ถึงสองชั่วโมงโซเอาแล้วอะเรียกว่าเป็นของที่ได้ยากดีกว่าแล้วก็ส่วนราคาที่มันสูงเนี่ยก็เป็นราคาเพราะมันเป็นราคา
อืม ครับ
resale ไปแล้ว
ได้ character นะก็คือจะเห็นแบบพวก Star Wars พวก
อ่า
ดี ซี Marvel Joker Batman พวกของดิสนีย์อ่ะก็คือจะอยู่ในกลุ่มนี้ที่สังเกตเห็นนะ
อ่าใช่ ใช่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 
กับกลุ่มถัดมาก็คือเป็นแบบเนี่ยพวกนี้ฮะเป็นแฟชั่น
อ่าเป็นแฟชั่นเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์แบรนด์เสื้อผ้าครับเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเป็นวงดนตรีอันนี้อันนี้จะ
เป็นแฟชั่น ผมเห็นเขาขายสามตัวล้านนะพี่พวกนี้
อ่าใช่อันนี้จะแพงนิดนึงครับ คือจริงๆ
<laughs> มันคืออะไรฮะสามตัวล้าน
จริงๆจริงๆเขาคือ character เขาคือเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะครับ
โอ
เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะที่คนจีนนับถือเวลาไหว้ตอนเทศกาลตรุษจีนแล้วมันก็คือโชคลาภอะไรก็ว่าไปเนาะมันมันคือสิ่งมงคลแล้วกัน
้ ครับ อืม แสดงว่านี่ต้องจำนวนน้อยมากๆจริงๆนะเนี่ย
มาจริงๆใช่ตัวถ้าผมจำไม่ผิดตัวสีทองเนี่ยครับผลิตแค่สองร้อยแปดสิบแปดตัว
โอ้
และขายเฉพาะที่เมืองจีนเท่านั้นตอนที่เขาเปิดตัว
ผมเห็นสามตัวล้านจริงๆนะเพื่อนๆ
ใช่ใช่ใช่
แพงมากเลย
<laughs> นี่แหละครับตัวสุดท้ายสีแดงผมไม่กล้าซื้อ
นี่ เออใช่สีแดงมันจะมีสีทองสีแดงแล้วก็สีเงินนี่แหละสามตัวหนึ่งล้านแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาทมีคน่ขายนะฮะ
ใช ใช่ใช่ใช่
มีคนขาย
ยังทำใจกับสีแดงไม่ได้เพราะสีแดงมันสตาร์ทมาค่อนข้างสูงตัวหนึ่งประมาณสามแสนห้า
อืม เป็นแฟชั่นนะฮะ
ครับ
นี่คือประเภทที่สามหนึ่งสองสามสี่ละ อันที่ห้านี่อันที่ห้าคือนี่ฮะสังเกตเห็นนี่ฮะไอ้พวกนี้ครับ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอะ art ศิลปะ
เขาเรียก art อ่าใช่เขาเรียก art เป็นพวกงานศิลปินครับศิลปินมากกว่า
เออนี่
อย่างเช่นแวนโกะเอยรอนดาวินชีเอยหรือว่าชองมิเชลคีธแฮริงอะไรอย่างเงี้ยครับปัจจุบันก็จะมีกลุ่มพวกนี้เข้าเข้ามาเอาภาพศิลปะเข้ามาใช้แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ย
อืม
เอ่อพวกงานพวกนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ
ก็คือหน้าโมนาลิซาบางตัวอาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้ถูกป่ะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
เอาแสดงว่าถ้าเปิดกล่องมาใครโชคดีไม่ใครใครโชคดีได้ตำแหน่งที่สวยก็โอเคเลย
ใช่ราคาก็โอเค
ถ้าเกิดได้ตำแหน่งนี้ไม่โอเคทำไงอะพี่
ก็มีผลกับเรื่องราคาด้วยแล้วก็มีผลกับเรื่องของการสะสมด้วยอาจจะแบบ
อ๋อ แสดงว่าแวนโกะไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอด
ใช่ขยับไปเรื่อยเรียกว่าเอางี้มองให้ดูดี เรามีหนึ่งตัว
อือฮึ
หนึ่งตัวในโลกครับเราจะไม่เหมือนใครลายจะขยับไปเรื่อย
อ๋อ
อ่าลายมันจะขยับไปเรื่อยมีทั้งทั้งสวยแล้วก็ไม่สวยก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วก็ที่ผมสะสมพวกนี้เพราะว่าลายมันไม่เหมือนกัน
อันที่หกที่สังเกตเห็น <laughs> นี่เลย
ลาย งานไทย
ลายไทยงานไทย
งานไทยครับงานไทย
งานไทยครับ
ก็เป็นของศิลปินก็คุณก้องการุณครับแล้วก็อันนี้ของคุณเป๊กครับ
หก อืม
อ่าตัวน้องมะลิเนาะ นางกวักก็ตอนนี้ก็ถือว่าดังไปทั่วโลกแล้วครับ
ที่สังเกตเห็นจะมีอยู่หก หก หกอันนะฮะที่ผมที่ผมไล่มาก็คือว่า
อ่า
หนึ่งประเภทแบบว่าเป็นขน
ใช
นะอาจจะตัดเสื้อให้มันก็ได้อันที่สองก็คืออ่าเป็น
่ ใช่ใช่
First Baby ก็คือตัวท้องใส
อ่า ใช่ใช่
นะครับอันที่สามก็คือเป็นพวกอ่า character พวกพวก Iron Man พวก ดีซีพวกอ่า Marvel พวก
อ่า ดีซี Marvel ครับซูเปอร์ฮีโร่
Star Wars
อ่าครับ
นะครับอันที่สี่นี่ก็คือเป็นพวกแบบว่าเป็น
งานศิลปินอ่าแฟชั่นอ่าใช่ใช่
อะไรนะแฟชั่นงานแฟชั่นนะครับแฟชั่นอันที่ห้าก็คือเป็นงานศิลปินงาน
งานศิลปิน
art อันที่หกเป็นงานไทยนะถ้าจริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่
ถ้าในหมวดหกอันเนี่ยที่พูดพูดเนี่ย
ครับ
หมวดไหนที่แบบว่า ราคาแรงสุดในทุกครั้งที่ออกมาในในในตลาดเลย
น่า น่าจะมาจากพวกงาน
งานแฟชั่นเหรอ
งานแฟชั่นครับงานแบรนด์งานงานแฟชั่นมากกว่า
งาน
น่าจะน่าจะเป็นตัวที่ราคาค่อนข้างสูง
แสดงว่าถ้าเกิดเราอยากเก็บแบบมือใหม่หัดเก็บควรจะเอาแบบงานไหน
ก็จริงๆผมแนะนำส่วนใหญ่ก็ให้เพื่อนๆอ่า
ผมรู้นะมีงานที่เจ็ด งาน pre-order
<laughs> งาน pre-order ถูกต้องครับ
<laughs> ต้อง pre-order
pre-order เท่านั้นครับ
ถ้าไม่ pre-order ทุกอย่างแพงหมด
ใช่ใช่ใช่ pre-order ดีสุดครับก็ถ้าแนะนำลูกค้าอย่างนั้นก็ก็คือเล่น pre-order ดีกว่าแต่ก็ไม่แน่ครับ
นะครับ โอ้ ได้
pre-order บางตัวปัจจุบันอาจจะแพงก็ได้ในอนาคตนะครับถ้าสนใจอะไรก็ลองดู
โอเคครับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากจะเล่น Bearbrick มันจะมี Pre-order อยู่หลายเจ้าแต่ของพี่กัตนี่ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่นะแต่ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดแบบว่าอยากจะเห็นของจริงแบบที่แบบว่าเขาออกกันมาแล้วในตลาดนะแล้วก็อยากเห็นแบบจำนวนเยอะๆและเห็นหลากหลายรูปแบบเนี่ยนะฮะมาดูที่ศรีนครินทร์ได้
อ่าใช่ครับ อ๋อพอได้ ได้ซอยศรีนครินทร์สี่สิบสองครับร้านเฟรรี่ทอยนะครับ
อ่าเข้ามาในซอยประมาณสัก
ห้าสิบเมตร
อยู่ทางด้าน
ซ้ายมือครับ
ซ้ายมือเจอเลยนะครับคุณจะเห็นมันว่าเป็นแกลเลอรี่หมี Bearbrick Toy หาดูได้ยากก็แหละเพราะว่า ถ้าเกิดเจ้าของร้านไม่ใช่นักสะสมไม่ใช่ collector นี่นะครับแบบว่าก็จะเก็บแบบนี้ไม่ได้ที่เห็นเห็นนี่ผมว่าพี่เขาไม่ขายเขาเก็บไว้
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะครับเก็บไว้โชว์และเก็บไว้เป็นคอลเลคชันส่วนตัวนะครับ
ได้ครับ
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากเลยได้ความรู้ครับขอบคุณมากนะครับแคทแมวซ่าพาซอกแซกก็จะไปหาแบบว่าความรู้ของเล่นแบบมาให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับไงติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ได้ครับขอบคุณครับยินดีครับ
subscribe กดให้หมดเลยกดกระดิ่งกดอะไรให้หมดเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับพิพิธภัณฑ์
โอเค ครับ
Batcat Museum toys Thailand พิพิธภัณฑ์ของเล่นที่มีของเล่นจัดแสดงกว่า หกหมื่น ชิ้น เพื่อนๆมาดูได้ที่ซอยรามคำแหง สิบสี่ เปิดบริการทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น บัตรผู้ใหญ่ราคา หนึ่งร้อย บาทเด็ก ห้าสิบ บาท แล้วเจอกันนะครับเพื่อนๆของเล่นรออยู่
เอาไอเอเลี่ยนนะครับ
ช่างพี่อ่ะมันกั้นซ่อมแพงไหม
ไม่เกินพันหนึ่งอะพวกนี้เขาเป็นเป็นเป็น art อยู่แล้ว
ผมว่าเขามีบล็อกของเขาอยู่แล้วแน่เลยเนี่ย
ก็ เขาจะไม่เขาจะมีเทคนิคครับไม่เขาใช้บังพ่นครับเขาจะวาดรูปวาดรูปปริ้นขึ้นปริ้นขึ้นมาก่อนเสร็จปุ๊บเขาก็มาแปะแล้วก็คัตเตอร์กรีด
นี่เหรอที่พี่พูดถึงนี่เป็นหมาป่านี่ใช่ไหม
อ่าใช่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ตัวเนี้ยเจ็ดหมื่นห้าตอนนี้ <laughs> แล้วพี่คิดดูไอ้ตัวพันหนึ่ง
ไม่แพงมากเลยอ่ะ
<laughs> ผมมาประมูลมาจากญี่ปุ่นเนี่ยตัวเนี้ย พี่เคยถือตัวนี้ยัง
หนักปะ
อ่ะลองดู นะครับ
โอ้เป็นเหล็กอ่ะ
ใช่เป็นเหล็กครับ
เป็นเหล็กไอ้เนี่ย
เป็นดีบุกดีบุกเขาวัสดุเขาทำจากดีบุกครับ
โอ้ย
ทำจากดีบุก
โอ้ยเป็นเหล็กเป็นเหล็ก